ประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นไงสวยปะมันก็เนียนแหละเนาะคนว่าเนียนไหมล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV ในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม carparking กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปในวันนี้นะผมก็จะมาแปลงหน้ารถเก๋งคันนี้ให้กลายเป็นรถกระเบงนะครับ <laughs> ถามว่ามันจะกลายเป็นรถกระเบงยังไงนะคือผมจะแปลงหน้ารถเก๋งคันนี้นะครับให้มันเป็นหน้าของคันนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนี่นะครับผมจะแปลงหน้า isuzu คันนี้นะครับไปใส่รถกระเบงเอ้ยไปใส่รถเก๋งเมื่อกี้นะครับไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะผมก็อาจจะแต่งไม่เนียนเท่าไหร่นะครับแต่ก็น่าจะสวยอยู่แหละมั้ง <laughs> โอเคเราจะมาเลือกชุดแต่งกันเลยนะครับจะเลือกชุดแต่งเป็นอันที่3แล้วกันนะ เอาเป็นฝากระโปรงอันนี้แล้วกันสปอยเลอร์มีอะไรสวยๆไหมเนี่ยสปอยเลอร์เนี่ยมีเยอะอยู่นะมีเยอะแต่ไม่มีอันไหนสวยเลยว่ะทุกคนช่างมันแล้วกันต่อไปผมก็จะไปจัดทรงก่อนนะครับแล้วเรื่องแม็กเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังทรงแบบนี้เลยทรงยานพาหนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยนะครับผมก็จะเอารถเป็นสีขาวนะแล้วก็ปรับสีรองพวกนี้ด้วยปรับสีรองมาสักครึ่งนึงแล้วก็นี้ก็ครึ่งนึงอันนี้ก็เป็นสีดำเริ่มกันเลยนะครับผมจะใช้ไอ้ตรงเนี้ยเป็นจุด mark เลยนะเอาไว้เป็นตรงกลางนะครับก็กะๆเอาเนาะจะไม่เป๊ะสักเท่าไหร่นะผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะครับอันแรกก็เอาเป็นสีดำมาก่อนเลยนะครับกว้างประมาณไหนก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะแล้วก็ความใหญ่ความสูงนะก็แล้วแต่ทุกคนอีกนะครับแล้วแต่คนชอบผมจะเอาเป็นไม่ให้มันเกินตรงนี้แล้วกันครับเดี๋ยวสีขาวมันมองไม่ค่อยชัดว่ะเปลี่ยนสีไปก่อนแล้วกันสีนี้แหละน่าจะมองขอบชัดอยู่นะครับนี่นะทุกคนจะเห็นขอบตรงนี้ไหมครับเนี่ยผมจะไม่ให้มันเกินขอบตรงนี้นะดูจากตรงนี้นะทุกคนปึ๊บมาแบบนี้ประมาณนี้แหละเอ้าอะไรวะเนี่ยเอาเฮ้ย แล้วก็ให้ขอบฝั่งนี้นะครับมันชนกับอันนี้นิดนึงนะเนี่ยมันจะชนแบบนี้ใช่ไหมให้มันชนนิดนึงนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะเอ๊ะมันยังไม่ชนถ้าชนแล้วเส้นมันจะคมๆนะครับแบบนี้ต่อไปเราก็จะมาทำเงากันแล้วนะครับนี่เลยอันนี้เลยนะแล้วก็ให้มันเล็กลงซะหน่อยนี่นะครับแล้วก็เอียงลงมานิดนึงนะอันนี้มันน่าจะยาวไปนะครับน่าจะเอาให้มันเลยนี่มานิดนึงก็พอประมาณนี้ได้ไหมพอได้ไหมครับทุกคน โอเคประมาณนี้แล้วกันชั้นแรกนะครับผมก็จะเอาความจางมันประมาณตรงนี้แล้วกันให้มันพอดีกับนี้นะประมาณนี้เฉยๆนะครับอาจจะลงต่ำกว่านี้ก็ได้นิดนึงนะเผื่อใครอยากทำตามผมแล้วก็อันที่2นะครับผมอยู่ตรงกลางนะ อันที่2นี่ผมว่าจะเอาให้มันจางกว่าเดิมสักหน่อยประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันเพื่อความแตกต่างนะครับแล้วก็คัดลอกมาอีกอันนึงนะครับแล้วก็มาใส่แบบนี้เลยทำไมมันเป็นสีดำๆวะเนี่ยไม่อยากให้มันเป็นสีดำเลยว่ะ นี่แหละพอดีละต่อไปก็เป็นอันสุดท้ายเดี๋ยวผมเผลอกดออกสติกเกอร์อีกแล้วกดออกเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวมันบั๊กขี้เกียจไปปรับสีมันแล้วก็คัดลอกนะครับผมอันสุดท้ายคืออันล่างสุดน่าจะเป็นอันตรงๆเลยเหรอมั้งล่างสุดเนี่ยนี่ประมาณนี้ตรงเลยประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมเพิ่งไปดูรูปมันมาว่ะไอ้ตรงสีดำๆเนี่ยมันจะโค้งแบบนี้เว้ยฟืบแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วผมต้องเอาสีดำเนี่ยขยายขึ้นอีกเอ้าบั๊กแล้วไม่เป็นไร เอาเข้าใหม่ก่อนผมต้องขยายสีดำอันแรกขึ้นอีกว่ะแก้งานนิดหน่อยนะครับนี่นะทุกคนมันก็จะโค้งแบบมาประมาณนี้เนี่ยโค้งฟืบลงมาตามที่ผมเห็นในรูปนะเอาว่าจะทำยังไงก็นี่เลยครับผมนี่เลยเป็นสีแดงไว้ก่อนเพื่อให้มันชัดนะครับแล้วเราค่อยจัดให้มันไปอยู่ด้านหลังทีเดียว คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่เคยทำมาก่อนนะผมแค่ดูรูปแล้วก็ทำตามนะครับอาจจะทำมั่วๆยังไงก็ไม่รู้ผมไม่ได้ทำมาก่อนล่วงหน้าเลยนะนี่คือแบบตามเซนส์นะครับ โอเค ประมาณนี้ได้แล้วมั้งครับ ผมจะเอาไอเนี่ยเป็นสีขาวนะครับทุกคน เพราะว่าผมจะทำรถเป็นสีขาวเนาะ คือถ้ารถทุกคนเป็นสีแดงก็เอาเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดงนะครับ สมมุตินะ โอเค ผมจะมาแก้ตรงนี้นะครับ ให้มันยาว ผมว่ามันกว้างไม่พอไฟหน้าแน่เลยวะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนทำไปแก้ไปนะ เพราะว่าไม่ได้ทำมาก่อนเลย แบบคิดอะไรได้ก็ทำเลยอะ <laughs> ผมสอนเอาแบบง่ายๆเลยดีกว่าวะนี่เลย เอาเป็นอันนี้เลยครับ ง่ายดี ไม่ต้องแบบโค้งแบบโค้งละเน้นง่ายดีกว่า <laughs> นี่คือง่ายๆมันก็สวยอยู่ลองรถเป็นสีขาวดิ นี่นะครับทุกคน ถ้ารถเป็นสีขาวจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะเอาเงาออกมาตรงนี้ด้วย คลิปนี้นี่คือเงาเป็นพระเอกอะครับทุกคน สติกเกอร์เงาอันเนี้ยพระเอกเลยอะ พอเราได้แบบนี้ผมก็จะเอาให้มันจางลงมานิดนึงนะครับประมาณนี้แล้วกัน ดูข้างนอกนี่เป็นไง โอ้ ข้างนอกนี่มันแบบมันแสงแดดมาไม่ถึงนะ ก็เลยมองไม่ค่อยชัดซะหน่อยนะครับ ก็เพื่อความชัดผมก็จะลดลงซะหน่อยแล้วกัน ประมาณครึ่งนึงอะครึ่งครึ่งต่อไปก็เอาไงดี ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต่อไปก็โอเค ต่อไปเราก็จะเอานี้นะครับ เอาสติกเกอร์เงามาดีกว่า แล้วก็เอียงไปแบบนี้เลย ทุกคนน่าจะเดาออกแล้วว่าผมจะทำอะไร เอาผมก็เป็นหาเหวอะไรเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีขาว ประมาณนี้เลยมั้ง ได้อยู่แล้วมั้ง <laughs> โอเค ต่อไปผมก็จะทำไฟแล้วนะครับ ข้างบนน่าจะเป็นไฟสีเหลือง ข้างหน้าน่าจะเป็นไฟสีขาว บนสีเหลืองใช่ไหม เลยจัดการเอาความใหญ่ประมาณนี้ละกัน สีเหลือง สีเหลืองก็โค้ดสีเป็น FFA 500 นะครับ นี่คัดลอก แล้วก็จะเป็นสีส้มแล้วกัน สีส้ม FF 4500 นะครับ นี่เลย แล้วก็คัดลอกอีกนะครับ ก็จะเป็น FF 0000 ครับ นี่สีแดง 3 สี เอาให้พอเนียนๆครับ ปึ๊บ ขยายมาข้างล่าง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็สีขาว แล้วก็สีขาวนะครับ อีกลูกหนึ่ง สีขาวจะอยู่ข้างบน ทำให้มันเป็นเหมือนแสงอะเนียนไหม น่าจะเนียนแหละเนาะ ก็ข้างล่างก็เป็นไฟสีขาวเนาะ ง่ายๆเลย สีขาวเนี่ย แรกเลยก็คือสีขาวนะครับ แล้วก็เอาเป็นสีเทาประมาณครึ่งๆหนึ่งเลยมั้ง สีเทาแบบนี้ แล้วก็สีเกือบดำ สีเกือบดำมาประมาณ โอเค ทำมั่วๆไป ไม่ได้ว่ะ อันนี้มันไม่เนียน นี่มันดำเกิน มานี่ได้แล้วมั้งเนาะ ช่างหามัน เอาให้มันแบบพอดูได้ก็พอ ผมทำสีขาวเยอะไปว่ะ แค่อันเดียวก็พอ เอาเป็นสีดำตรงกลางแล้วกัน สีแบบดำปื้ดไปเลยตรงกลาง อันน้อยๆ นี่เลย ได้แหละ แล้วก็คัดลอกอีกอันหนึ่ง เป็นสีขาว แบบนี้ได้ละมั้งเนาะ โห มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย ยิ่งทำยิ่งเละ เป็นสีดำ อันนี้ แบบนี้แหละ โอเค นี่ก็ได้แล้วนะ มันก็เหมือนอยู่นะทุกคน ทำไปเล่นไป ถ้าเราจะทำอีกฝั่งหนึ่งก็ง่ายๆเลยครับ แค่คัดลอก คัดลอกไปให้หมดเลย 9 อันว่ะ ข้างละ 19 อันว่ะ ผมนี่ใช้ layer เปลืองมากเลย โอเค กดคัดลอกนะครับผม นี่คัดลอกแบบนี้เลย แล้วเราก็มากลับหัวมันทีหนึ่งนะครับ ตรงกลางหรือยังวะ ดูที่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างเราจะทำเป็นตรงๆใช่ไหมเราก็หมุนหายมันตรงๆนะ นี่แบบนี้เลย โอเค แล้วก็มากะกะใส่เอานะครับ เดี๋ยวนะทำไมมันดูแปลกๆวะ กดตรงข้ามด้วย ลืมว่าแล้วทำไมมันดูแปลกๆ โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน นี่ อุ้ย ก็เท่เอาเรื่องอยู่นะ เอาไปเล่นไป นี่แค่ทำไมตรงนี้มันไม่ตรงล่ะ ว่าเหมือนกันยินนี่ว่ะ ช่างแม่ง เป็นไงครับทุกคน เท่นะ <laughs> เฮ้ย ไอ้ขับนี่ อื้อหือ คนอื่นยังงงอ่ะ รถเที่ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ แล้วก็เราจะมาทำไอ้ตรงกลางกันครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ สเกิร์ตหน้าหรือเปล่า น่าจะใช่ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับทุกคน เอาสีอื่นก่อน ให้มันมองชัดๆหน่อย ผมก็จะลองถูกลองผิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยนะ ลองดูนะครับ เฮ้ย เท่อยู่นะทุกคน ถ้าทำหน้าแบบเนี้ย ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาแบบนี้ให้มันสั้นๆ หรือว่าจะเอาให้มันยาวๆดี แบบประมาณเนี้ย ผมว่ายาวๆก็เท่นะ สั้นๆก็เท่ เท่หมดเลย แล้วถ้าเอานี้ตรงๆอ่ะ หน้าแบบนี้อะไรก็เท่ว่ะ ข้างล่างตัวนี้มันคล้ายๆแลมโบครับทุกคน แบบปึ๊บปึ๊บมาแบบเนี้ย เหมือนแลมโบอยู่นะ มันกว้างไปว่ะ มันขยับได้ไม่อิสระ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคน ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ย เดี๋ยวผมต้องทำแบบนี้ก่อน เพื่อที่จะให้มันเท่ากันนะ ปึ๊บ แล้วก็เป็นสีแดง ก็ให้มันจาง ดูข้างบนกับข้างล่างนะครับ ให้มันพอดีกัน จะมีหลักการไปไหนเนี่ย โอเค ประมาณนี้น่าจะได้แล้วมั้ง แล้วก็ลบสีแดงออกเลย นี่ เฮ้ย มันเท่อยู่นะ ผมว่ามันยาวไปว่ะ มันยาวไปมันก็ไม่สวยเนาะ เอาไงดีวะ ผมว่าอันนี้มันเหลือยาวไปอ่ะ ให้มันสั้นกว่านี้ไหม แบบนี้ก็โอเคอยู่ เท่ว่ะ เฮีย โคตรเท่อะ แล้วตรงนี้ทำดีป่าวะ ทำเลยเนาะ ให้มันครบๆไป ทำให้เหมือนเป็นแบบของ isuzu ครับทุกคน ข้างบนก็จะเป็นสีเทานะ ข้างล่างก็จะเป็นสีแบบ เอ้ยไม่ใช่ดิ ข้างบนจะเป็นสีโครเมียม ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบสแตนเลสอะมั้ง เอาประมาณครึ่งๆกลางๆแล้วกัน กะๆเอานะครับ ขี้เกียจล่างแล้ว ไม่เลขสวยว่า 35 35 35 ข้างล่างก็จะเป็นสีเทาๆหน่อย เอานิดหน่อย แล้วก็เขียนคำว่า isuzu ไปเลยแล้วกัน เอาเป็น isuzu สีแดงด้วย FF 0000 นี่เลย แล้วก็คัดลอกมาครับผม เอาเป็นสีดำอยู่ด้านหลัง ให้มันเป็นเงานี้เลย แล้วก็ทำเป็นกรอบด้านหลังต่อ นี่เลย <laughs> เนียนอยู่แหละ <laughs> โอ้ย ต้องมาปิดส่วนเกินตรงไอ้พวกนี้อีก เกลียดว่ะแม่ง นี่ <laughs> มันจะเนียนเหรอวะ เดี๋ยวลองใส่เงาข้างบนดิ เผื่อมันจะเนียนขึ้นนิดหน่อยก็เอา มั่วๆไปเลย ผมว่าก็เกือบเนียนอยู่แหละ ประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นไง สวยปะมันก็เนียนแหละเนาะ คนว่าเนียนไหมล่ะ โอเคครับผม <coughs> คลิปนี้นะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการแปลงหน้ารถเก๋งเป็นรถกระเบงนะครับ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ